สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 375 นะครับ 375 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีวันเก็บเงินปลายทาง ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับ มีรอยลงรักนะครับ ก็เรียกมาแบบนี้นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองนะครับนี่ครับเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ มีรอยลงรักปิดทองนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อชมวัดบางปานะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ หลวงพ่อชมวัดบางปานะครับ นครปฐมนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ วัดพระโคนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นเจดีย์แล้วก็มีรอยเท้านะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมนะครับ ปี17นะครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับ เหรียญนี้ไปออกที่วัดคลองทรายจังหวัดจันทบุรีนะครับ ทางหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ปี น่าจะปี43นะครับหลวงปู่หมุนออกวัดคลองทรายนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับ ปี21นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ ปี21นะครับ มีตะโคดนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย2459นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ว2459หมายเลข13นะครับ หมายเลข14นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ15นะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังยันนะครับ เป็นพระปิดตาหลังรอยเป็นรอยจานนะครับนี่ครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังยันนะครับ16นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะหมายเลข17นะครับ18นะครับ เป็น เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ นครปฐมนะครับ19นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข20นะครับ เป็นชินราชนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ชินราชเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข20นะครับ21นะครับ เป็นพระเปิดโลกนะครับเป็นพระ ปางเปิดโลกเนื้อดินนะครับ เก่านะครับ หมายเลข21นะครับเป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อชานะครับวัดหนองป่าพงนะครับ เป็นล็อกเก็ตสองหน้านะครับหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงนะครับ23นะครับเป็นพระกิ่ง อาจารย์มั่นนะครับกิ่งภูริทัตโตนะครับ กิ่งหลวงปู่มั่นนะครับ24นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารโลนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี18นะครับ กระไหลทองสวยๆเลยนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวนะครับเนื้อทองผสมเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับ26นะครับ เป็นพระคงนะครับ เนื้อดินนะครับ27เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี18นะครับ ปี18นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ28ครับเป็นหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับ ต่อโค้ดนะครับ อันนี้ปี17นะครับ29นะครับเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะครับ ตรงบุญเติมนะครับ30นะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อโพนะครับวัดวังหมันเน่าจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตัวนี้ได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ